สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเสือโออีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมา เพาะเมล็ดอะโวคาโดกันนะครับ หลังจากที่เราสั่งซื้ออะโวคาโด พันธุ์บัคคาเนีย มากินนะครับ สามกิโล เราก็ได้เม็ดมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า สิบเมล็ดนะครับ ก็มี ขนาดแตกต่างกันไปนะครับ มีใหญ่ มีเล็ก มีกลางๆนะครับ ได้มาทั้งหมด สิบเมล็ดนะครับ วันนี้เราจะมาลองเพาะกันดูนะครับ ขั้นแรกก็ ดิน มาผสมครับ ใส่ลงไป แล้วก็ผสมกับ นี่ครับ ขุยมะพร้าวกาบมะพร้าว แล้วก็แกบดิบหมักนะครับ ผสมลงไป แต่ส่วนก็ คร่าวๆครับ ไม่ได้เป๊ะอะไรมากมาย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ ผสมลงไปอีกก็ได้ครับ ไม่เป็นไรหรอก อันไหนใหญ่ๆเราก็เอาออก แล้วเราก็นำมา ใส่แก้วนะครับ แก้วขนาดนี้ แก้วใส่น้ำทั่วๆไปเลยครับ อันนี้ใช้มาหลายรอบแล้วนะครับ นะครับ เจาะรูตูดหนึ่งรูนะครับ เพื่อระบายน้ำ สองรูสามรูก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ ไม่ได้จำกัดอะไร เราก็ใส่ดินลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่ดินลงไป ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็นำเม็ดอะโวคาโดมาวางนะครับ แล้วเราก็เติมดินลงไป รอบๆครับ กดครับ แบบนี้ครับ กดลงไปให้แน่นนะครับ นำเมล็ดมาวาง อันนี้มันใหญ่ก็เอาออกหน่อยก็ได้ครับ นี่ครับ อันนี้มันใหญ่มากเลยครับ แล้วก็ใส่ลงไปรอบๆนะครับ กดให้แน่น กดให้แน่นนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปครับ แล้วก็นำฝามาครอบนะครับ เพื่อป้องกันหนู หรือกระรอกกระแตมาแอบกินเมล็ดเราได้นะครับ กระถางนึงจะใส่ได้สี่ต้นนะครับ กระถางสิบนิ้วครับ แล้วก็รดน้ำเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเราก็นำมาอนุบาลไว้ในที่ร่มรำไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะงอกกี่ต้นนะครับ ทั้งหมดสิบต้น ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับ